เอาคราวนี้เรามาดูข้อต่อไปเลยนะครับ ข้อ 11 ตอนแรกก็อ่านโจทย์ก่อน ให้ R แทนเซตของจำนวนจริง แล้วให้ A เป็นเซตของ x เป็นสมาชิกของ R ก็คือสมาชิกของเซตของจำนวนจริง โดยที่ แล้วก็พวงนี้เป็นอสมการ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง 2x กำลัง2บวก 3x บวก7น้อยกว่า1ส่วน4ทั้งหมดยกกำลัง 2x บวก11 B ก็เป็นอสมการเหมือนกันครับ B เท่ากับเซตของ x เป็นสมาชิกของเซตของจำนวนจริงหรือ R โดยที่อันนี้คือเครื่องหมายโดยที่นะครับ โดยที่ x กำลัง2ลบ 6x บวก5ทั้งหมดส่วน x บวก1มากกว่าหรือเท่ากับ0แล้ว B intersect A complement เป็นสับเซตของข้อใดในต่อไปนี้ ต่อไปก็เป็นช้อยนะครับ ช้อยก็เหมือนเดิมมี4ตัวเลือก x ทุกตัวก็เป็นสมาชิกของเซตของจำนวนจริง แต่ ช้อยที่ให้มาก็จะอยู่ในช่วงที่ต่างกัน หรือเราเขียนใหม่ได้ว่าจะเป็นเหมือนอย่างข้อ1ก็จะอยู่ในช่วงนี้ ปิด -1 เปิด0ปิด -1 เปิด2ปิด0เปิด1และสุดท้ายก็ปิด0เปิด3สามารถเขียนได้2แบบนะครับในลักษณะนี้ ก็คือเขียน x เป็นสมาชิกของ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  แบบนี้ คราวนี้กลับมาที่โจทย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อนี้ต้องใช้อะไรในการแก้ อย่างแรกเลยเราต้องแก้ระบบอสมการเป็น อย่างเหมือนกับข้อเมื่อวานข้อ เมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมา สุดท้ายก็ต้องรู้จากการใช้เรื่องเซตนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วน เดี๋ยวพี่จะเริ่มต้นจากส่วนแรกคืออสมการก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ A กันก่อนเลย จากโจทย์บอกว่า A คือเซตของ x เป็นสมาชิกของจำนวนจริง โดยที่1ส่วน2ยกกำลัง 2x กำลัง2บวก 3x บวก7น้อยกว่า1ส่วน4ยกกำลัง 2x บวก11ในลักษณะนี้ก็คือเราจะมาแก้ส่วนตรงนี้กัน นะครับ 2 1ส่วน2สามารถเขียนได้อีกอย่างหนึ่งคือ2กำลังลบ1ทั้งหมด 2x กำลัง2บวก 3x บวก7น้อยกว่า4ก็1ส่วน4สามารถเขียนได้เป็น4กำลังลบ1หรือ2กำลังลบ2ยกกำลัง 2x บวก11จับลบ1คูณด้านนอกและลบ2คูณด้านนอกนะครับจะได้เป็น2ยกกำลังลบ 2x กำลัง2ลบ 3x ลบ7น้อยกว่า2ยกกำลังลบ 4x ลบ22ถ้าฐานเท่ากันแล้วเราก็มาดูที่ตัวเลขชี้กำลังนะครับก็จะได้ว่าลบ 2x ยกกำลัง2ลบ 3x ลบ7น้อยกว่าลบ 4x ลบ22คราวนี้ก็ย้ายข้างมาลบ 2x กำลัง2ย้ายด้านนี้มาเป็นบวก4ก็เป็นบวก x บวก22ก็เป็นบวก15น้อยกว่า0คราวนี้พี่คูณลบ1เข้าทั้งสองข้างนะครับได้เป็น 2x กำลัง2ลบ x ลบ15ระวังนะครับเวลาคูณลบ1เราจะเปลี่ยนเครื่องหมายกับมันก็มีค่าเหมือนกันกับที่คูณลบ1แล้วเปลี่ยนเครื่องหมายกับน้องลองดูขั้นตรงนี้ก่อนนะครับก็มีค่าเหมือนกับถ้าพี่ย้ายฝั่งนี้มาข้างนี้ก็จะเหมือนกับเป็น0น้อยกว่า 2x กำลัง2ลบ x ลบ15ซึ่งมีค่าเท่ากันกับสุดท้ายที่เราได้สามารถทำได้หลายแบบแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คูณด้วยจำนวนลบจะเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามในอสมการนะครับต่อไปเราก็มาแยก factor กันกำลัง2 2วงเล็บแน่ๆเลยต้องเป็น 2x กับ x ส่วน 15ลบ15ก็จะแยกได้เป็นอาจจะเป็น3ลบ5 5ลบ3 1ลบ15ลบ15 1แต่ว่าเราต้องดูพจน์นี้พจน์ตรงกลางเพราะพจน์ตรงกลางจะเกิดจากการรวมกันของพจน์นี้กับอะไรที่เรายังไม่รู้กับพจน์นี้รวมกันอะไรที่คูณกันแล้วรวมอะไรที่คูณกัน2พจน์นี้แล้วรวมกันได้ลบ1ถ้าลองคิดไปคิดมาจะได้เป็นตรงนี้เป็นลบ3นะครับกับตรงนี้เป็นบวก5เพราะว่า 2x คูณลบ3จะได้เป็นลบ6บวกกับ 5x เป็นลบ 1x พอดีนะครับต่อไปเราก็จะได้ว่าจะมาแบ่งช่วงบนเส้นจำนวนจริงกัน ฟึบเส้นจำนวนจริง ตรงนี้ก็จะเป็นลบ5ส่วน2ส่วนตรงนี้จะเป็น3และเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นบวกหรือเป็นลบ อย่างที่พี่เคยบอกแล้วนะครับว่าปกติโดยปกติเลยจะเป็นบวกลบบวก แต่พี่อยากจะบอกที่มา ให้รู้ว่าทำไมถึงเป็นบวกลบบวกเพราะว่า ไม่ว่าเราจะแทน ตัวไหน ที่อยู่ในช่วง x สมมุติว่าเราแทน x อยู่ในช่วง เปิด3เปิด infinity หามาสักตัวหนึ่งในนี้10แล้วกัน และลองแทนลงในอสมการนี้ดู ก็จะได้เป็น2 10บวก5 2คูณ10บวก5คูณ10ลบ3มีค่าเท่ากับ25คูณ7เท่ากับ175ซึ่งมันมีค่ามากกว่า0ใช่ไหมครับอันนี้เป็นเหมือนกับเป็นตัวแทนจากช่วงตรงนี้ ซึ่งมีค่าเป็นบวกมันก็เลยช่วงนี้ทั้งหมดก็เลยเป็นบวกใช้แทนแค่ตัวเดียวก็พอ ต่อไปถ้าพี่หาสักตัวอยู่ในช่วงนี้ น้องว่าแทนอะไรง่ายครับ แทนอะไรได้เห็นปั๊บเลย ในช่วงเปิด5ลบ5ส่วน2 3พี่จะลองแทนเป็น0นะครับเราก็แทนเลยก็จะได้เป็น0บวก5คูณกับ0ลบ3เท่ากับ5คูณด้วยลบ3เท่ากับลบ15ซึ่งน้อยกว่า0นี่ก็เลยเป็นที่มาของเครื่องหมายลบตรงนี้ สุดท้ายก็อีกช่วงหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกับ x เป็นอะไรก็ได้ที่อยู่ในช่วงลบ infinity เปิดลบ infinity เปิดลบ5ส่วน2สมมติพี่ สมมุติว่าให้มันเป็นสักลบ10ก็ได้ว่า x 2x 2ลบ10บวก5ลบ10ลบ3เห็นชัดๆนะครับว่าตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้เป็นบวกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบวก อ๋อตรงนี้จะเป็นลบแล้วตรงนี้จะเป็นลบนะครับขอโทษที พอลบคูณลบก็จะได้เป็นบวก ซึ่งทำให้ตรงนี้เป็นเครื่องหมายเป็นบวกเหมือนกัน แต่ว่า โจทย์เราจากตอนแก้ระบบอสมการแล้ว เราได้ว่า 2x บวก5กับ x ลบ3มากกว่า0ใช่ไหมครับจากสไลด์ที่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า เราจะเอาช่วงที่มากกว่าเท่านั้น ก็คือจะเป็น อยู่ในช่วงที่เป็นเครื่องหมายบวก ช่วงนี้ จะได้ว่าสำหรับ A นะครับ ตอนนี้เรากำลังคุยกันถึงเซต A จะเท่ากับช่วงนี้ลบ infinity ลบ5ส่วน2 union คือเอาช่วงนี้ด้วย 3 กับ infinity พูดง่ายคือ A เท่ากับลบ infinity ลบ5ส่วน2 union กับ3 infinity หรือเราจะเขียนแบบโจทย์ที่ให้ก็ได้เป็น A คือเซตเพราะช่วงคือเซตนะครับ แสดงถึงว่าจำนวนจะอยู่ในช่วงนี้เหมือนกับได้เท่าไหร่จากเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเขียนเป็นในรูป x เป็นสมาชิกของ R โดยที่ x อยู่ในช่วงนี้ก็ได้เหมือนกัน มีวิธีเขียนได้2แบบ เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เราหา A เสร็จแล้ว ต่อไปเรามาดู B กัน พี่ขอกลับไปที่โจทย์ก่อน B ก็จะออกมาเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ คือการแก้ระบบอสมการ เรามาเริ่มดูที่ B กัน B ก็เป็นเซตนะครับ คือจะเป็นช่วง เราก็จะหาคำตอบออกมาได้เป็นช่วงเหมือนเดิม แต่เรามาดูกันก่อนว่าจะออกมาเป็นยังไง ส่วน x บวก1มากกว่าหรือเท่ากับ0ต่อไปก็ดูที่ตรงนี้ แก้อสมการเหมือนเดิม ด้านบนเราสามารถแยก factor ได้นะครับ เป็น x บวกลบอะไรสักอย่างกับบวกลบอะไรสักอย่างคูณกัน จะสังเกตว่าอะไรจะคูณกันแล้วรวมกัน แล้วเอาอะไรคูณกันได้5และบวกกันได้ลบ6ก็มีอย่างเดียวนะครับ คือลบ5กับลบ1ส่วนก็เหมือนเดิม x บวก1มากกว่าเท่ากับ0ต่อไปเราก็ใช้เส้นจำนวนจริงมาแบ่ง ถ้าสมมติว่าเราสมมติให้ทุกวงเล็บเป็น0เราจะได้วงเล็บนี้คือ x เท่ากับ5 x เท่ากับ1และ x เท่ากับลบ1เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเขียนบนเส้นจำนวนจริงคือลบ1 1 5จากน้อยไปมากนะครับ อย่างที่พี่บอกแล้วเอาคราวนี้เราไม่พิสูจน์แล้วนะครับเรารู้แล้วว่าพิสูจน์ยังไงก็เหมือนกับถ้าเราแทนช่วงที่มากกว่า5หรือใช้5ก็ได้เพราะนี้เป็นมีเครื่องหมายเท่ากับด้วยมากกว่าเท่ากับตรงนี้จะเป็นบวกลบเมื่อแทนลงไปบวกลบสลับกันไปนะครับ ต่อไปเราจะเอาช่วงไหนครับเราจะเอาช่วงที่เป็นลบหรือเป็นบวก สังเกตจากเครื่องหมายนี้นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ ต้องเป็นช่วงที่เป็นบวกและเป็นปิดด้วย แต่ระวัง ถ้าเป็นปิด จะแสดงว่าจะเท่ากับ0ทันที ถ้าสมมติว่าเราใช้ส่วนที่เป็นเครื่องหมายเท่ากับแสดงว่าเราจะให้พจน์นี้ทั้งหมด เป็น0และตัวที่จะทำให้ไอ้นี่เป็น0ได้มีแค่2ตัวเท่านั้นนะครับคือ5กับ1แต่ลบ1ไม่ได้เพราะว่าถ้าลบ1จะกลายเป็นอะไรสักอย่างหารด้วย0ซึ่ง จะไม่นิยาม เพราะฉะนั้นถึงว่าจะเป็นเครื่องหมาย มากกว่าหรือเท่ากับ ซึ่งจะเป็นวงปิดวงสีดำ ตัวส่วน ก็จะไม่สามารถเป็น0ได้เดี๋ยวพี่ขอเขียนใหม่จะได้มีที่อธิบาย ลบ1 1 5เราช่วงที่เป็นบวกนะครับมากกว่าเท่ากับ0 5เป็น0ได้ ตรงที่5เป็นแทน5แล้วด้านบนเป็น0ได้ เอาช่วงนี้ ลบเราไม่เอาบวกเราเอาแต่ตรงนี้ระวัง ถ้าแทนลบ1ด้านล่างส่วนจะเป็น0เพราะฉะนั้นต้องเป็นโปร่งไม่รวมลบ1แต่1รวมได้เพราะด้านบนเป็น0อสมการยังเป็นจริง ลบไม่เอานะครับ คราวนี้ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ คล้ายๆกับ A แล้วนะครับว่า B ก็จะเป็นช่วงของเปิดคือโปร่งลบ1ปิดคือทึบ1โทษครับปิดคือทึบ1ใช้ bracket หรือวงเล็บแบบนี้นะครับ union กับ5ปิดปิด5เปิด infinity infinity เป็นเปิดเสมอ คราวนี้เราก็มาเขียนรวมกัน B ก็คือ ช่วง เปิดลบ1ปิด1 union กับ ปิด5เปิด infinity น้องลองเขียนในรูปแบบ A ตัวที่2เลยนะครับในรูปแบบเป็นเซต จะได้ชินเวลาแสดงวิธีทำ จะได้เขียนเป็น โดยที่ x อยู่ในช่วงนี้ x เหมือนกับเป็นสมาชิกตัวหนึ่ง ซึ่งอยู่ในช่วงนี้ สามารถเขียนได้2แบบนะครับ อ้าวคราวนี้เราก็ได้ A กับ B แล้ว ง่ายแล้วครับคราวนี้ กลับมาดูที่โจทย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ โจทย์ต้องการหาอะไร โจทย์ต้องการหาว่าโจทย์ไม่ได้ต้องการหา B intersect A นะครับ เพราะว่าถ้าดูจากช้อยแล้ว ช้อย ถ้าน้องลองดูจากช้อยแล้ว เขาจะบอกว่า B intersect A เป็น subset ของช่วงไหน มันอาจจะไม่มีคำตอบก็ได้แต่คำตอบที่เราหาได้เป็นช่วงจะต้องอยู่ในช่วง1ใน4ช้อยนี้ แต่ว่าไป B intersect A ต้องใช้ความรู้เรื่องเซต ซึ่งพี่จะขอแทรกนิดนึงนะครับในความรู้เรื่องเซต เวลาเรา B intersect A ง่ายที่สุดคือการวาดแผนภาพเวนออยเลอร์ ซึ่ง ตัวกรอบนี้จะเรียกว่า universe ตรงนี้จะเป็น A และ B แล้ว B intersect A complement คืออะไร แต่ก่อนอื่น A complement คืออะไร A complement คือทุกอย่างที่อยู่นอก A แต่อยู่ใน universe เพราะฉะนั้นถ้าเราวาดรูป จะคือส่วนนี้ครับ เพราะฉะนั้น พี่จะให้ A complement เป็นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับเราก็จะวาดได้ A complement คือตรงนี้ ไม่รวม A ส่วน B นะครับ B ก็คือเซตของ B แล้วคำว่า intersect นะครับ intersect คือแปลว่าส่วนร่วมหรือเอาส่วนที่มันมีทั้ง B และ A complement ซึ่งมันคืออะไรครับ คือส่วนที่สีส้ม มันทับกับสีน้ำเงิน เห็นได้ชัดก็คือจะเป็นส่วนนี้ ทั้งหมดเลย คือจะเป็นส่วนของ B ส่วนที่อยู่ใน B แต่เป็นส่วนที่ไม่อยู่ใน A หรือพี่จะเขียนอีกอย่างหนึ่งในทางเซตก็ได้ว่า B intersect A complement สามารถเขียนได้เป็น B ลบ ลบอะไรครับ A intersect B หรือเขียนว่าเป็น b ลบ a เลยก็ได้ เพราะยังไงส่วนนี้ก็ส่วนตรงนี้ ก็ไม่อยู่อยู่แล้ว ลบออกไม่มีค่าอะไร เพราะว่าเราคงไม่อยากมาหา a intersect b แล้วค่อยลบออกจาก b เพราะเราทราบ a เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็เป็นอีกความสัมพันธ์หนึ่งที่อยากฝากน้องไว้นะครับว่า B intersect A complement คือ b ลบ a เพราะฉะนั้น <coughs> สิ่งที่โจทย์ถามคือ ไม่ใช่อะไรเลยก็คือ อะไรที่อยู่ใน B แต่ไม่อยู่ใน A อะไรที่อยู่ใน B แต่ไม่อยู่ใน A คราวนี้เราหาไว้แล้วนะครับว่า B คืออะไรและ A คืออะไร วาดเส้นจำนวนอีกครั้ง ลบ5ส่วน2ลบ1 1 3 5ต่อไปเราจะเอา b ลบ a เรามาดู b ก่อน b คือตรงนี้ A คือส่วนตรงนี้ อันนี้คือ เปิดลบ infinity เปิดลบ5ส่วน2กับอันนี้คือ3กับ infinity เพราะฉะนั้น b ลบ a อย่างที่พี่บอกนะครับคืออยู่ใน b แต่ไม่อยู่ใน a เพราะฉะนั้นหรือว่าเป็น b ลบ a intersect b ก็ได้ อะไรที่อยู่ใน b แต่ไม่อยู่ใน a จะสังเกตได้ว่า ส่วนฟ้าๆนี้คือ b จะอยู่ใน a หมดนะครับเพราะ a มันคุมมาทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้น b ลบ a จะเป็นแค่ส่วนนี้ส่วนเดียว เพราะตรงนี้ลบออกก็ไม่มีความหมายเพราะไม่อยู่ใน b อยู่แล้วแต่ตรงนี้คุมใน b ทั้งหมดเลย b คุม b ทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ว่า b ลบ a คือช่วงเปิดลบ1เปิด1 คราวนี้ อยากจะให้อ่านโจทย์ดีๆก่อนว่าเขาไม่ได้ถามหา b ลบ a นะครับ แต่เราได้แล้วว่า b ลบ a คือช่วงเปิดลบ1เปิด1แต่เขาถามว่าเป็นสับเซตในข้อใดต่อไปนี้ ถ้าน้องอ่านโจทย์ไม่ดี ลองมาหา a ลบ1 1อยู่ไหน ดูแล้วไม่มี ก็ไม่มีจริงๆอะครับเพราะเขาไม่ได้ถามว่าคือข้อไหนเขาถามว่าเป็นอยู่ในช่วงไหน ถ้าอยู่เนี่ยถ้าสมมุติว่าอันนี้เป็นสับเซตของอะไรก็ตาม ตัวนี้ ถ้าเขียนในเส้นจำนวนนะครับลบ1 1อ๋ออันนี้เป็นโปร่ง ไอตัวอะไรนี้นี่ ซึ่งเป็นหนึ่งในคำตอบนี้ จะต้องคุมไอ้นี่ทั้งหมดเลย ถึงจะเรียกได้ว่าเป็นการเป็นสับเซต ข้อ1ใช่ไหมครับ ข้อ1ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า สมมุติว่า 0.7 อยู่ในตัวนี้ อยู่ในตัวนี้แต่ 0.7 ไม่อยู่ในตัวนี้เพราะตัวนี้ถึงแค่0สังเกตว่า ตัวนี้ ในช่วงปิดลบ1เปิด1เปิด0จะไม่คุมช่วงที่เราหามาได้คือ b ลบ a เพราะฉะนั้นข้อ1ไม่ใช่ ข้อ2ใช่ไหมครับ ข้อ2ใช่นะครับ เพราะว่าลบ1รวมด้วยแต่อันนี้ไม่รวม แสดงว่า ช่วงปิดช่วงตรงปลายด้านนี้ โอเคแล้วส่วนด้านนี้มันคุมถึง2แต่อันนี้ถึงแค่1เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคำตอบ ถ้าเรามาดูอันที่3ก็ไม่ใช่อีกนะครับ เพราะว่าตรงนี้ยังมีส่วนที่เป็นลบแต่ตรงนี้ไม่มีเลย ตรงนี้มีส่วนที่เป็นลบตรงนี้ไม่มีเลย ครับ หรือว่าถ้าจะทำให้ชัดเจนขึ้นก็คือ ในช้อยข้อ2ในช้อยข้อ2นะครับ ช่วงนี้ คือลบ1กับ2ซึ่งเป็นปิดอันนี้เป็นเปิด จะคือช่วงนี้ แต่ b ลบ a ของเรา ซึ่งเราได้บอกไปแล้วนะครับคือลบ1 1 1จะอยู่ประมาณตรงนี้ลบ1ก็ตรงนี้อันนี้เป็นเปิดก็ไม่มีปัญหาอะไรเปิด สังเกตว่ามันจะครอบหมดเลย ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ลองเช็คด้วยการวาดรูปเอาก็ได้เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบข้อ2นะครับ ก็คือในช่วงเปิดลบ1 1จะเป็นสมาชิกของช่วงปิดลบ1 2 สำหรับโจทย์ข้อ 11 ที่เราเพิ่งคิดผ่านมา ซึ่งตอบข้อ 2 นะครับ ก็จะต้องใช้ความรู้ในการแก้ระบบอสมการ แก้ระบบอสมการต้องระวังการเปลี่ยนเครื่องหมายจากการคูณด้วยลบ หรือการดูว่าเป็นช่วงปิด หรือช่วงเปิด บางคนเห็นเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้อาจจะคิดว่าอันนี้เป็นช่วงปิดสำหรับทุกตัวที่หาได้ แต่ไม่ใช่นะครับ อย่าลืมว่ากรณีเศษส่วน ตัวส่วนจะเป็นศูนย์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องเป็นเปิด พอเราหา A กับ B ซึ่งเป็นช่วงหรือเป็นเซตออกมาแล้วนำมา B intersect A complement ซึ่งอันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่พี่ได้บอกไปได้แสดงให้ดูแล้วนะครับ ซึ่งก็คือ B ลบ A แต่ถ้าใครจำไม่ได้ก็สามารถวาดแผนภาพได้ แต่อาจจะเสียเวลาหน่อย เพราะฉะนั้นพี่ก็แนะนำให้จำไปเลย แต่จำเราก็ต้องมีรู้ที่มาการพิสูจน์แล้วทำให้เข้าใจด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็ใช้ความรู้ทางด้านอสมการ และความรู้ทางด้านเซตมารวมกัน และนอกจากนี้น้องต้องรู้คำว่า subset ด้วยว่าแปลว่าอะไรนะครับ ก็ลองไปทวนดูนะครับสำหรับข้อนี้พี่ว่าก็ไม่ยาก แต่ก็ต้องอาศัยประสบการณ์ครับผม